ไม่เหมือนนะอันนี้แบบจำไม่ได้แล้วผมวจำเ็งไม่ได้แล้วสไตล์เนี้ยอะไรอ่ะเราจะไปไประจํารันกิจอ่ะเป็นยังไงอันนี้ประจํารันกิจรันกุด เหมือนกูว่าอันนี้เหมือนกูว่าอันนี้เหมือนกูว่าักอะกะนี่หากินหนึ่งตำพันไม่เหมือนไม่เหมือนเหมือนไข่ก็มาดูเนี่ยนี่ือนไข่ก็มาดูอ่ะเหมือนพี่เจ๊จ่ะตรงเนี่ยไปเล่าไซส์หัวหมี่แอ้พี่เจ๊ก็เล่ามาแทงมาแล้วไอ้ตัวของหุ่น ไม่มีอยู่แล้วอ๋อโอเคครับเฮ้ยเฮ้เฮ้ยใครอ่ะ Yeah. <laughs> ต้องมาไมเป๊บเหลเยี่ยบรถตีบรถตีน<ห>ักแปลใครทำนา เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเ็กซี้ผมพี่เท็กซี้ผมเอาเอาพี่เอาพี่ชีพี่เอาพี่เชี่ยละวะพี่เ็กซตี้ผมพี่เอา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 ผ่ายแล้วทางานยไงนี่พีเอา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 พี่เอาเอาเอาเอ็กเอาพี่เ็กซตี้ผมพี่เอาเอาเอาไม่เสียงมคุณ้นวะ เสียงเหมือนใครสักคนเลยว่ะจำได้แล้วพื้นจริงเสียงมันคุ้นๆว่ะเสียงคุ้นเหมือนไอ้เทียลาวาตอนที่กูมันหายเอ้ยตอนที่กูมันตายดิว่ะโที่มันไม่ยอมแทงเพื่อนนี่ว่ะที่ที่มันด่ากูนี่ว่ะที่เนี้ยแต่เนี้ยมันด่ามึงว่าไงวะเพื่อลาแกอะโชคเขาบอกอุ้ยแต่ก็ลุยไหนลุยอคันเลมใช่ไหมที่ก็มาเล่นกั้นแล้วไงก็ตามสบาย อนี้งานอะอันนี้งานบ้านอันนี้งานแดงเราไอ้โจ้เอายางเขียวมาแปรงนี้อย่างแรงอ่ะรถแท็กซี่อย่างแรงอ่ะเลขแปดหกสองตอนแรกมันไม่แรงขนาดนี้นะพี่ตอนแรกมันไม่อันนี้เราจะไปไหนกันวะอ้าวก็มีเปียกบักซิ่งมาเราจะไปหาสาวมันจะโดนแขวนน่ะดูดิไอ้พี่เลวี่ฮุโอ้แล้วแม่งออกมาออกก้นจริงด้วยงานประเด็นน่ะ กาทยี่นี่ชอบปนไหนเวิลลี่เนี่ยกระทือดัดกระทืออะไรเห็นพี่เหรอวะมันปนจริงเลยวิลลี่อ่ะจริงพี่ไอ้นี่ตัวปนเลยอะไรวะยังจริงยิงกว่าไอ้เยโชกอ่ะยิงกว่าไอ้โชกปนไหนวิลลี่อ่ะโดนแจ้งจับเลยมันปนทุกวันนายพี่วันไหนแม่งปนได้มันก็ไปกูอ่ะใช่เหรอเอามึงก็รวยไปเลยจนลงทุนโจนรวยพี่โดนจับโดนตับหกหมื่นอ่ะ ว่ามหมุ่มหนีได้อยู่ช mm ั่วโมงหนึ่งอะพี่โอ้โหรู้เยจีด่าดิพีจีมีมีจีคนเดียวแล้วไอ้แยแต่ก็คือเวลาคนโดนป้นอ่ะมีแหละชื่อแม่งคนเดียวแหละโอ้โหเยอะแล้วไปเอาอยู่นะโอ้โหมีจีเขาสตูเยอะดิเนาเนี่ย เอ้ไอ้แท็กซี่บอกผมทำงานไงพี่เนี่พี่จะทำแทนมันยังไงไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ครับนก็ชดจีมชื่อวินลี่เบลอ่ะวินลี่บองเบลชว์นครับพี่คเซสี่เหรอเซสี่เหรอมึงจัดเซสหย่อยอะไรไง่สิ่งที่เสียจัดอันเนี้ยไม่มึงอ่ะจัดเซสหย่อยเขาเลยไงคนตอนบนอ่ะรอแล้วพี่ชุดใหญ่เลยชงเลียปากไอ้ชงเลียปาก คนได้สองหมื่นบอกได้หมื่นเดียว